นะครับสังเกตดูหัวหน้าตากระจ้อยร่อย จะไปทำคันเบ็ดเราก็ได้ไปซิดซิดไปเข็ง <laughs> สวัสดีครับ ก็มาพบจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับนกนี่แหละครับหนีไกลไม่ได้ต้องอยู่กับนกกับนกเท่านั้นนะครับ วิธีการดูนกตัวผู้ตัวเมียให้กับน้อง เอฟ ซี รุ่นใหม่นะครับบางคนก็ไม่เข้าใจ ดูแบบง่ายๆดูแบบไหน นะครับถ้าเราไป อมองดูนก ฝึกนะครับนกฝึกหรือนก ที่อยู่ในกรงเขาแขวนไว้ตามบ้านนะครับตามที่เราไปดู ไปไปไปชมว่าจะซื้อนกเขานะครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียให้สังเกต จุดสังเกต ผมจะชี้แนะนะครับว่าสังเกตได้ตรงไหน ถึงจะ ไม่ใช่ตัวเมียนะครับเอามาเลี้ยง บางคนนะครับก็ถามว่าอาจารย์ครับตัวเมีย ต่อได้ไหม ตัวเมียขันดีไหม นะครับเขาถามมาก็ตัวเมียก็ ต่อได้นะครับแต่ไม่จวดเท่าตัวผู้นะครับมันจะไม่ค่อย ขันเท่าไหร่ถ้าขันแป๊บเดียวก็หยุดนะครับถ้าคูแป๊บเดียวก็หยุดหยุดไซขน ถ้าตัวผู้เข้ามาถ้านกตัวผู้เข้ามามันก็หยุดไซขนให้ท่านะครับแบะหลังให้นะครับก็ไซขนคูนะครับคูจริงแต่แป๊บเดียวก็ไซขนแป๊บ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 แล้วก็แบะหลังให้ให้ท่าพูดง่ายๆให้ท่านะครับอืมอ่าเนี่ยนะคือเขาอยู่ในกรงนานเขาคึกนะครับก็อาจจะ นึกเหมือนเรานี่แหละ <laughs> ก็ก็ไม่ต่างจากคนนะครับถ้าอาหารดีๆก็ บรรยากาศดีๆก็คึกคึกเหมือนกันนะครับเป็นบางครั้งนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะพูดให้ ฟังว่านกเนี่ย นกตัวผู้เป็นยังไง นกตัวเมียเป็นยังไงมองด้วยสายตาเปล่าโดยไม่ได้จับนกเขา โดยคร่าวๆนะครับด้วยสายตาด้วยประสบการณ์นะครับไม่ต้องไปจับนกถ้าอยากให้รู้จริงๆต้องได้จับครับทุกอย่างต้องจับต้องคลำจึงจะ ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เราต้อง กันพลาดไว้มั่งมันต้องมีพลาดครับ สิบตีนยังมีสี่ตีนยังมีพลาดไม่ใช่สิบตีน นักปราชญ์ยังมีพังครับก็ ท่านไหนมีอะไรดีๆก็ชี้แนะมานะครับอันนี้คือผมประสบการณ์ผมเคยทดสอบมาแล้วด้วยสายตานะครับมองไปปุ๊บ เออโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย จับมาก็เป๊ะเลยนะครับตามตามที่ผมดูนะครับแต่คนอื่นยังไม่เชี่ยวชาญก็ไม่แน่นะครับอ่ะ ผมจะให้ให้ดูนะครับว่า ตัวเมียมันเป็นยังไงตัวตัวโตก็มีนะครับตัวใหญ่ก็มีตัวเมียไม่ใช่ว่าจะตัวเล็กกระติ้วริ้ว จะเป็นตัวเมีย ตัวตัวโตก็มีตัวใหญ่ก็ก็เป็นตัวเมียได้นะครับเพราะว่าเขาสมบูรณ์เหมือนผู้หญิงอ้วนเนี่ยครับกับผู้หญิงผอม <laughs> ก็ต่างไม่ไม่ต่างกันนะครับอ่ะอ่านี่ครับดูนี่นี่นี่คือตัวเมียนะครับตัวปีกปีกจะงอนๆขึ้นเหมือนปีกหงส์ตัวนี้อันนี้ก็ลักษณะดีตัวเมียนะครับเนี่ยดูหน้าตานะครับ ดูดูดูตรงอ่าสะพายสะพายถ้าบางคนก็เรียกเขาถ้าบางคนก็เรียก สอตานะครับตรงตานะครับมันจะ ถึงจะตัวโตตัวใหญ่ขนาดไหนก็ จะแทงลงใต้ใต้ตานะครับแทงไม่ใช่ว่าแต่แทงเฉยๆแทงแล้วมีปลายแหลมออกมาด้วยเสียบลงไปข้างใต้ตานั่นแหละครับนี่คือตัวเมียนะครับ เนี่ยตัวนี้อยู่กับผมนานแล้ว แต่ไม่ไม่คึกสักทีขัน ไม่ใช่ว่าไม่ขันขัน แต่ไม่คึก จะไม่คึก เอาแขวนไว้เอาย้ายไปตรงไหน ก็ขันแต่ไม่คึกไม่เคย คูแบบเออจะออกต่อได้นะครับไม่เต็มที่นะครับ อ่านี่คือตัวเมียนะครับสังเกตดูหัวหน้าตากระจ้อยร่อยหัวน้อยๆแหลมๆนะครับ หน้าตากระจ้อยร่อยเหมือนผู้หญิงนะครับนี่ อ่านี่คือตัวตัวเมียนะครับทีนี้ผมจะให้ดูตัวผู้นะครับตัวนี้ผม อ่าเป็นนกของอาจารย์นะครับ นกของอาจารย์ชัยยา ผมเป็นเทพพนมหลิวไอหลิ่วตันเทพพนม นะครับ เทพชัยยานะครับ อ่าผมตั้งชื่อให้เจ้าเทพชัยยานี่ครับหยอกกับผมได้ทุกวันนี้โอ้เชื่องมากนี่คือตัวผู้นะครับ อ่าปากจะเรียวยาวนะครับ สอตาจะไม่ทิ่มลงตามีแหลมนะครับไม่มีแหลม นะครับตัวนี้เล่นคนนะครับเริ่มเล่นคนนะครับยกมือใส่ผมวาบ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 เลย เจ้าเทพชัยยาของผมนะครับแต่ของอาจารย์นั่นแหละแต่ผมเลี้ยงไว้ให้เดี๋ยวใกล้จะ สิ้นสุดภารกิจของท่านแล้วเดี๋ยวท่านจะมารับเอา นะครับ รักษาไว้ให้อย่างดีนะครับ เล่นกับผมเนี่ยดีดมือแป๊ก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 นี่จวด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 เลยอย่างนี้เลยครับอันนี้ อันนี้ขายไม่ได้ครับนก ไม่มีราคา นะ อ่าตัวนี้ นี่ครับตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จวดเหมือนกันเสียงกลางไปใหญ่นะครับเนี่ยผมกัน นกกระจอกนะครับผ้าตะข่ายคุมกันนกกระจอกก็ดีนะครับนกกระจอกไม่มีร้องไห้เลยยืนร้องไห้เฝ้าอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ไม่ได้กินกุละแบบนี้ครับอ่ะ นี่ครับนี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ถามมานะครับว่านกตัวเมียเลี้ยงได้ไหมนกตัวผู้เลี้ยงเป็นยังไงนกตัวเมียก็คือเลี้ยงได้ ไม่เหมือนกันนะครับ เวลาคูเวลาขัน จะไม่เหมือนกันขันเหมือนกันคูเหมือนกันแต่บางทีตัวเมียนี้อาจจะถึงกับคูคนคูไวเชื่องเร็วพวกนี้ คูคนดีดมือคูเลยแต่เวลาออกไปต่อมันไม่เอา นั่นแหละครับ พอเขามาเข้ามาปุ๊บนี่แหละเขาว่านกไม่เล่นนกไม่อะไรนี่อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะครับของท่าน ท่านไปดูนะครับท่านไปดูว่ามันจะใช่หรือเปล่าใช่ตัวเมียไหม อ่า ไม่ใช่ว่า เขาให้มาเด็กเนาะวัยรุ่นนะครับจากน้องๆจากสปป.ลาวก็เคยถามมาเอาอ่าส่งส่งรูปส่งอะไรส่ง อ่าลักษณะนกมาให้ดู ก็เอาไปดูก็เป็นตัวเมียแหละครับตัวเมียน้องก็ก็มันผมถามอาการเลยว่าอาการเป็นแบบไหนเวลาจดคูจดอ่าเวลาย้ายออกไปต่อจะเป็นยังไงนะครับก็ อย่างว่านั่นแหละครับ อืมไม่ไม่เอา คูไว เออแต่แป๊บเดียวก็ให้ท่าเขา นี่แหละคือนกนกตัวเมียนกตัวผู้นะครับมันต่างกันอย่างนี้เขาเล่นเล่นนกตัวผู้กันนะครับไม่ใช่เล่นนกนกตัวเมีย นะครับเนี่ยก็ ผมจัดนกเข้ามาหลายตัวนะครับแต่ช่วงนี้นะครับอ่าท่าน เอฟ ซี น้องๆทุกท่านนะครับจัดนกเข้ามาแต่ตอนนี้บ้านผมมันอากาศมันเปลี่ยนแปลงมันแล้งมานานแล้วก็มา โดนฝนนกมันก็เลย อ่า ไม่ค่อย เล่นเท่าไหร่ แต่ย้ายที่ไปก็เล่นนะครับอยู่บ้านไม่ค่อยขัน ย้ายที่ออกป่านั่นก็คือขันเลย ที่ผมเอาไปทุ่งนาแล้วครับที่แขวนตามต้นไม้ต้นอะไรที่ผมลงไปนิดๆหน่อยๆไปก็ขันเลยแต่อยู่บ้านไม่ค่อยเอามันจะอับนะครับอาอากาศ ฝนโดนไอฝน ขนหลุดขนร่วงก็เป็นได้นะครับ สำหรับอาหารนี่โอ้โหกินอุดมสมบูรณ์มากดินดำดินเดิมดินดำจักรพงศ์ก็ทำด้วย ตัวเองนะครับมีสมุนไพรหลายอย่างที่ผสมอตอนนี้ก็มี เม็ดหญ้าเม็ดธัญพืชนะครับผสมสมุนไพรอันนี้สูตรใหม่ของจักรพงศ์มานะครับ กินและจวดนะครับว่าทุกอย่างที่ผมทำผมให้นกผมกินก่อนถ้าจวดผมก็ ค่อย จำหน่ายนะครับไม่จวดไม่ไม่ต้องมาคุยมาต้องมาโม้นะครับก็ก็ตามนั้นนะครับ สำหรับ ไม้เศร้านะครับไม้เศร้า ก็มีจำหน่ายนะครับมีจำหน่ายบลูซอม นะครับบลูซอม สเปคก็คือ สาม คูณห้าสิบนะครับความแรงอัดนะครับแรงดึงนะครับ ไม่ไม่ไม่หักไวนะครับ วิธีวิธีนี้ครับเป็นเป็นเส้าเปล่านะครับ เป็นเส้าเปล่านะครับเป็นเส้าเปล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันอันนี้คือสิบเมตรเต็มๆนะครับคือสิบเมตรเต็มๆเส้าเปล่า เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่ามันเอาออกแบบไหนเวลาไอ้ท่านที่ซื้อไปทำไม่เป็นนะครับ อถอดตรงนี้นะครับมีหมุนตรงก้น นะครับหมุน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 ตรงก้นเอาออกตรงไหนที่ว่าเขาว่าออกสองเมตรนะครับ ออกสองตรงไหนนะครับ นี่มันมีเกลียวหมุนอยู่ครับ ออกตรงไหนนี่นี่ครับกอดออกมานี่ครับ เนี่ยสองท่อนนี้ครับเอาออกครับ เนี่ยสองท่อนนี้เอาออกเนี่ยเราจะไปทำคันเบ็ดเราก็ได้ไปซิดซิดไปเข็ง <laughs> ไปตกปลาหมอนะครับตกปลาริมทางเนี่ยเราเราสามารถเอาไปได้ถ้าท่านซื้อไปนะครับถ้าท่านซื้อไปอยู่ที่บ้านท่านเอาไปปลดออกนะครับเอาไปทำประยุกต์เป็นคันเบ็ดตกอยู่ที่ทุ่งนาเราได้นะครับอ่ะ อันนี้จุดตรงนี้ก่อนตัวนี้ปิดตัวนี้ไว้นะครับ ปิดตัวนี้ไว้ ปึ๊บ ปิดไว้ก่อน นี่ปิดหมุนมีมีเกลียวครับหมุนปั๊บเรียบร้อย ทีนี้ตัวนี้คือหมุนถอดได้ครับสวมถอดนี่คือคือช่วงปลายนะครับปลาย เนี่ยเหลือเหลือนี่นะครับ นี่เรา เราซื้อ ทางจักรพงศ์ก็มีหัวเส้าเพื่อจะมาต่อนะครับสวมไม้ หัวเส้าสวมไม้แล้วก็มาสวมตรงนี้ต่อ แล้วก็ จะมีกิ๊บล็อก ตรงหัวเส้าเป็นง่ามนะครับเป็นง่ามแบบนี้ของจักรพงศ์ครับวันนี้ไม่ได้เอามาครับ ทำไม่ทันส่งส่งไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่พวกที่หัวสวมไม้ไผ่นะครับหัวสวมเส้า แบบนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ มันจะเป็นง่ามแบบนี้นะครับสวมปั๊บมันจะมีล็อกกับอย่างนี้นะครับนี่คือถอดออกสองเมตรก็คือตัวนี้นะครับอ่ะเวลาใช้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงคร่าวๆให้ดูเวลาใช้นะครับดึงออกมานี่ครับดึงออกมาสุดปึ๊กตัวนี้ดึงแน่นๆหน่อยครับบิดซะหน่อยแล้วก็ดึงมาอีก เอ่อดึงออกมาอีกมันจะมีข้อหนึ่งดึงตึกให้แน่นนะครับ ดึงออกมาอีก ตึกให้แน่นนะครับ ดึงออกมานะครับ ตึกให้แน่น ดึงออกมา ตึกให้แน่นนะครับดึงออกมา ตึกให้แน่นนะครับนู่นครับมันไม่ใช่สั้นไม่ใช่สั้นนะครับนู่นยาวพอสมควรนะครับ นู่น นี่นะครับคือแปดเมตรครับ ยาวพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าผมแนะนำให้ สิบเมตรดีกว่าครับ ว่ามัน เราเราต้องการสั้นเราก็เอาแค่ สามสี่ท่อนห้าท่อน ถ้าที่สูงเอ่อต่ำๆ ก็ใช้สี่ท่อนนะครับ ใช้นะก็พวกยาวๆก็ใช้แปดท่อนนะครับ อันนี้ นี่ครับปิดนี่ครับ นั่นสวมหายปิดนะครับอันนี้คือไม่ ไม่ยังไม่ยังไม่ใส่หัวนะครับยังไม่ใส่หัว อันนี้คือ อันที่ ใส่แล้วผมก็ได้แพ็คไปแล้ว ก็เลยไม่ต้องนี่นี่คือสวมเนี่ยครับความยาวจะต่างกันนะครับ ที่ใส่หัวแล้ว ก็จะเพิ่มความยาวอีกประมาณยี่สิบเซน สิบห้าถึงยี่สิบเซนนะครับ อันนี้แพ็คไปแล้วที่ยังไม่แพ็คก็หมดครับส่งไม่ทันครับ ขายดีมากในช่วงนี้นะครับ น้องๆ เอฟ ซี สั่งมาบางเจ้าคนละสองสามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาเลยนะครับ น้องๆหรือพี่ๆ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับ ที่ เมตตาสงสาร ให้กำลังแรงใจให้ความไว้วางใจนะครับเรื่องนกมั่งเรื่องเศร้ามั่งพะเนียดมั่งนะครับ เราจะสรรหาแต่ของดีๆให้นะครับ ถ้าของไม่ดีเราก็เอาไปซ่อมก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาไปทำก่อนให้เด็ดๆค่อยว่ากันนะครับไม่ใช่สุกเอาเผากินนะครับสำหรับนกเหมือนกัน ถ้าส่งให้ท่านไปตัวไหนถ้ามันไม่ยังไม่ขันก็อย่ามาพึ่งว่าจักรพงศ์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกของท่านนั้นได้ไป มันจะประสบแบบไหนอาการ ร่างกายของเขา ถ่ายขนหรือเปล่าหรือป่วยแบบไหนนะครับแต่เอาไปจากผมก็คือของดีนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาอิเละเขะขาไปไม่สมเงินท่านเงินท่านก็มีราคานกผมก็ซื้อมา ผมก็ต้องคัดมาดีๆเพื่อตอบสนองนะครับ เอฟ ซี นะครับผมไม่ไม่ทำร้ายตัวเองหรอกครับแต่ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับผมไม่ทำร้ายตัวเองเพราะว่ากว่าจะมาทำแบบนี้เป็นจักรพงศ์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับหลายปีเหมือนกันกว่า คนจะมาติดตามผมถ้าผมไม่ ทำไม่ดีผมเขาคงไม่ติดตามหรอกครับนั่นแหละก็ก็พูดกันตรงๆแบบนี้แหละไม่ใช่ว่า จะไม่มา หลบลี้หนีหน้านะครับถ้า ดูแล้ว เอาไปแล้วถ้าไม่สบายใจ ผิดพลาดตัวไหนโทรถามผมได้เลยผมตอบผมไม่หนีนะครับผมตอบแก้ไขได้คือแก้ไขนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าหนีเลยไม่ไม่หนีนะครับจักรพงศ์ไม่หนี อ่าแก้ไขได้ เอาทำแบบไหนค่อยว่ากันอืมนั่นแหละ แล้ว พี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องทั่วประเทศที่ ติดตาม นะครับ TikTok มั่ง TikTok กำลังเล่นกำลังกำลังสนุกครับเพราะว่าผมผมก็ ลงใน TikTok เหมือนกันเรื่องนกเรื่องอะไรนะครับเศร้าพะเนียดนะครับ ดินนกเขาก็ยังมี พะเนียดก็ยังมีนะครับสั่งมาเลยครับสั่งมาเลยยังไงก็ add ไลน์มาแน่นอนที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าจะโทรโทรนี่โทรสอบถามว่ายังไง แต่ add ไลน์มาก็คือหลักฐานข้อมูลของท่าน ลงในไลน์มาท่านอยากได้นก ท่านสั่งมาท่านอยากได้ เศร้าได้พะเนียดก็สั่งมาท่านอยากได้ดินดำก็สั่งมาครับทีมงานเราจัดส่งให้ตลอดเวลาบางครั้งอาจจะช้าหน่อยก็คือจะมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าจะเอ้ยมันจะเอาเงินกูหนีแล้วไอ้จักรพงศ์เอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นครับ เอ่อคือ ของไม่พร้อม บางครั้งลูกค้า โทรมา โทรมาแล้วปุ๊บทางหนึ่งคือลูกชายผมบริหารอยู่ทางด้านพะเนียดนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าของเขาออกหมดหรือยัง บางครั้งผมรับปากไปปุ๊บทางนั้นเขาขายหมดแล้วก็คือต้องรอช่างนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ไม่ส่งให้นะครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับบางครั้งก็บางช่าง ก็ไม่ตรงสเปคท่านผมก็เลยต้องรอรอช่างที่สเปคท่านที่ต้องการนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ที่อยู่ ต่างประเทศ อยู่ กัมพูชา เกาะสปป.ลาว นะครับไต้หวัน เกาหลีนะครับ หรือว่าทั่วโลกนะครับที่ชมจักรพงศ์นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความเมตตา รับชมนะครับและพี่น้อง คนไทยทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับ ที่ชมอยู่นะครับก็ ขอขอบพระคุณที่เป็นกำลังแรงใจมาตลอดนะครับ แล้ว อย่าลืมนะครับ สินค้าต่างๆ ฝากพี่น้องด้วยเพื่อเป็น ค่าไปหานกนะครับ <laughs> ไปหานกหาวัสดุต่างๆกดไลค์ กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ คลิป ด้านล่างคลิปนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เศร้าพะเนียดนะครับ แล้วก็ ดินดำ ที่พอได้เป็น <laughs> ท่อน้ำเลี้ยงให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะ จบเพียงแค่นี้ ก็ขอ อภัยนะครับบางครั้งบางคำพูดที่ไม่เพราะ พูดจาไม่สนอหูก็ เก็บ เข้าในป่าไว้นะครับแต่จักรพงศ์ก็คือความจริงใจของจักรพงศ์มีตลอดให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุก คน ที่ สนับสนุน ที่ยังไม่สนับสนุนด้วยนะครับทุกท่านทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ